ขอมอบความรักของฉัน แด่ทุกสิ่งพลันในโลกนี้ พ่อแม่คุณครูเพื่อนมิตรไมตรี สรรพสัตว์ และเทพยดา
เจริญเมตตาธรรมท่านผู้ฟังรายการทุกท่าน รายการธรรมะเพื่อนใจ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังตามปกติเช่นเคย ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอนมาพูดคุยบรรยายให้กับท่านผู้ฟังรายการได้รับฟังกัน เราก็ฟังในเรื่องของแนวการปฏิบัติในการปล่อยวางชีวิต ชีวิตของมนุษย์เรานี้ ถ้าเรามัวแต่ยึดมั่นถือมั่นไม่ยอมปล่อยวางแล้วจิตใจก็จะมีแต่ความทุกข์ คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ก็เป็นหลัก ที่ทำให้เห็นได้ว่า ทุกชีวิตที่เกิดมาก็เนื่องด้วยกรรมทั้งนั้น มีกรรมนำเกิดและก็มีการกระทำเป็นเหตุให้ไปเกิดตามภพภูมิต่างๆ ถ้าเรามาฝึกวางจิตวางใจกัน มีการเจริญสติ มีการเจริญปัญญา ก็ถือว่าเรากำลังวางภาระอันหนักหน่วงที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันกัน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน เมื่อเรากระทำแล้วถึงคราวที่เราจะละวาง เราก็ละวางกันไป ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะสละละสิ่งที่เรากระทำมากันตลอด เพื่อมากระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดให้กับตัวของเราเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ให้เห็นได้ว่าทุกชีวิตที่เกิดมาเมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็ไม่มีใครที่จะขนทรัพย์สมบัติหรือว่าบ้านช่องห้องหอติดตามตัวไปได้เลย มีแต่บุญกุศลเท่านั้นที่จะสามารถติดตามตัวเราไป แม้ผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ก็ไม่สามารถจะนำยศถาบรรดาศักดิ์ไปได้ ก็มีแต่ บุญหรือว่าบาปเท่านั้นที่จะสามารถส่งผลให้เราไปสู่ภพภูมิข้างหน้าก็อยู่กับการกระทำของเราที่มีชีวิตอยู่ในภพชาตินี้นี่ ค่ะในคราวที่แล้วก็ได้กล่าวในเรื่องของชนะกกรรมว่าเป็นอย่างไร ชนะกกรรมก็เป็น สิ่งที่นำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยไปเกิดในภพภูมิต่างๆ ก็ได้กล่าวมาถึงในเรื่องของบุตรเศรษฐีทั้งสี่ตน ก็มีความประมาทในครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ขวนขวายไม่มีความยินดีพอใจ ในการที่จะสร้างกุศลผลบุญให้กับตัวเอง ก็มัวหลงเพลิดเพลินในโลกียสุข แม้ในสมัยนั้นพระมหากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มาถึงที่ก็คือมาโปรดถึงที่แล้วก็ยังมองไม่เห็นประโยชน์เห็นว่าเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไร้สาระก็พากันหาความสุขความเพลิดเพลินเมื่อตายจากโลกนั้นไปแล้วก็ไปตกใน นรกอเวจีหรือว่าพ้นจากนรกอเวจีแล้วก็มาเกิดอยู่ที่นรกโลหะกุมพี ก็ยังได้รับความทุกขเวทนาก็ไม่เคยได้รับความสุขสบายเลย สัตว์นรกตนหนึ่งนะคะก็มีหน้าตาเศร้านะครั้นเมื่อ ทั้งสี่ตนนี้ลอยขึ้นมาอยู่ที่ปากหม้อนรกโลหะกุมพีท่านก็กล่าวไว้ว่าหม้อนรกโลหะกุมพีนี้เหมือนกับบุคคลที่ต้มข้าวสาร กำลังเคี่ยวผุดขึ้นผุดลงนรกสี่ตนนี้ก็ ผุดขึ้นผุดลงพอมาเจอหน้ากัน ก็จะกล่าวนรกตนแรกซึ่งมีหน้าตาเศร้าหมองครั้นประสบพบเจอกับเพื่อน อย่างพร้อมหน้ากันก็พลันดีใจ ใกล้จะระบายความทุกข์อันสุมอกมานานเหลือเกิน มีความประสงค์ที่จะกล่าวว่า ทุตชีวิตตะมะชีวิมหาหน้าอนาถเป็นนักหนาเพราะว่าเราไม่ได้ทำบุญให้ทานจึงต้องมาพบชีวิตอันแสนร้ายได้รับทุกข์ทรมานเห็นป่านนี้ เมื่อทรัพย์สมบัติมีอยู่ในอดีตกาลโน้นพวกเราก็หาได้คิดที่จะทำที่พึ่งให้แก่ตนไม่ แต่เป็นที่น่าเศร้าเสียใจไปกับสัตว์นรกตนนั้นเป็นยิ่งนักเพราะว่าไม่อาจที่จะกล่าวประโยคคำพูดดังที่ตนประสงค์ได้หมดประโยค เพราะไม่มีเวลาพอเอ่ยปากกล่าวได้แต่เพียงครึ่งคำออกมาว่าทุกล่าวได้แต่เพียงเท่านี้ก็พลันหายวับจมลงไปในหม้อเหล็กใหญ่ที่เดือดพล่านต่อไปอีกตามเดิมในขณะที่บังเอิญโผล่ขึ้นมาพบหน้าเพื่อนรักกันสัตว์นรกบุตรเศรษฐีผู้มีกรรมตนที่สอง ก็มีความประสงค์จะระบายความอัดอั้นตันใจแก่เพื่อนทั้งหลายอยู่เหมือนกันโดยมีความประสงค์จะกล่าวเป็นเชิงปรึกษาหารือว่าสุทธีวัสสะสหัสสานิก็กล่าวว่าเพื่อนเอ๋ยตั้งแต่เราเนี่ยดำผุดดำว่าย อยู่ในหม้อนรกอันร้อนแรงนี้ถ้าจะประมาณก็เป็นเวลานานถึงหกหมื่นปีแล้ว เมื่อไรเราจึงจะพ้นนรกเสียทีเล่า แต่ก็ไม่อาจที่จะกล่าวประโยคคำพูดดังที่ตนประสงค์ได้หมด พอเอ่ยปากกล่าวได้แต่เพียงครึ่งคำออกมาว่าสะ กล่าวได้เพียงเท่านี้ก็พลันหายวับจมลงไป ในหม้อเหล็กใหญ่ที่เดือดพล่านต่อไปอีกตามเดิมด้วยอาการกลุ้มอกกลุ้มใจและก็เหนื่อยหน่ายเป็นอย่างหนักตามแบบฉบับของสัตว์นรกผู้ต้องทนทุกเวทนาเนี่ยมานานเหลือเกิน ส่วนสัตว์นรกตนที่สามเนี่ยพอเห็นหน้าเพื่อนกันในครึ่งเสี้ยวแห่งวินาทีนั้น ก็มีความประสงค์ใคร่จะระบายความในใจออกมาว่า นัตถิอันโต กุโตอันโต ไม่มีวันพ้นวันพ้นโทษอันร้ายกาจนี้จะมีแต่ที่ไหน วันพ้นโทษอันร้ายแรงนี้ไม่มีวี่แววว่าจะปรากฏขึ้นเลยสหายทั้งหลาย บาปกรรมความชั่วที่ตัวเราและก็ท่านได้เคยกระทำไว้ในกาลก่อนได้ย้อนมาให้ผลอย่างสาสมแล้ว แต่เขานี่ก็ไม่อาจจะกล่าวประโยคคำพูดดังที่ตนประสงค์นี้ได้ทั้งหมดพอเอ่ยปาก กล่าวได้เพียงครึ่งคำอักษรแรกออกมาว่านะ กล่าวได้แต่เพียงอักษรเดียวแท้ๆ ก็พลันหายวับจมลงไปในหม้อเหล็กใหญ่ที่เดือดพล่านต่อไปอีกตามเดิมด้วยใบหน้าอันเศร้าหมองบอกความไม่ผ่องใส ตามลักษณะอาการของสัตว์นรก ผู้เพิ่งรู้สึกเสียใจในกรณีที่ตน ไม่เคยทำความดีเอาไว้สัตว์นรกตนที่สี่ พอบังเอิญเนี่ยโผล่มาเจอหน้าเพื่อนในขณะนั้นก็มีความประสงค์ที่จะรำพันออกมาว่า โสหังนูนะอิโตคันตวาเราเนี่ยพ้นจากทุกขเวทนา ในแดนนรกนี้เมื่อได้โอกาสไปเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วเราจะไม่ทำกิจอย่างอื่นอีกเลย นอกจากจะตั้งหน้าบริจาคทานและก็รักษาศีลเป็นการใหญ่ทีเดียว เรานี้จะตั้งใจประกอบกองการกุศลให้มาก ก็เป็นการกล่าวของสัตว์นรกตนที่สี่ แต่เขานี่ก็ไม่อาจจะกล่าวประโยคคำพูดดังที่ตนประสงค์ได้ทั้งหมดพอเอ่ยปากกล่าวได้เพียงอักษรแรกครึ่งคำออกมาว่าโส กล่าวได้เพียงอักษรเดียวเท่านั้นก็พลันหายวับจมลงไปอีกในหม้อเหล็กนรกโลหะกุมพีต่อไปเช่นเดียวกันกับเพื่อนรักทั้งหลายต้องดำผุดดำว่ายทนทุกขเวทนาอยู่ในหม้อเหล็กใหญ่นั้นจนป่านนี้เนี่ยก็ยังไม่พ้นโทษ คำอดครวญของสัตว์นรกสี่ตนที่กล่าวนั้นก็คือคำว่า ทุสะนโส นี่ก็เป็นที่เลื่องลือมานานและก็เป็นที่ทราบกันอย่างกว้างขวางทั่วไปในหมู่มนุษย์ชาวพุทธบริษัทหรือว่า มี อาจารย์บางท่านเนี่ยพากันบัญญัติให้รู้กันว่าคำสี่คำนี้เนี่ยเป็นหัวใจเปรตเป็นหัวใจสัตว์นรกอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของชาวนรกโลหะกุมพีทั้งสี่ที่กล่าวเอาไว้ แต่ว่าจะเป็นหัวใจเปรตหรือว่าหัวใจสัตว์นรกนั้นนะคะลูกชายเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากก็มีความทุกข์ความทรมานเพราะว่าตนประมาทแม้ว่าเป็นผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมาก แต่ก็เป็นผู้ประมาทเป็นผู้โง่เขลาทั้งๆที่ มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกแล้วและก็มาเสด็จมาโปรดประชาชนจนถึงบ้านถึงเมืองของตนแทนที่จะมีความเลื่อมใส รีบขวนขวายในการกระทำกุศลเหมือนกับคนทั้งหลายเนี่ยกลับมีน้ำใจ ดูหมิ่นในบุญ แต่ว่าอกุศลกรรมความชั่วช้าลามกน่ะก็กระทำกันเมื่อตายก็ไปตกนรกอเวจีดังที่ได้กล่าวมาอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ กรรมของลูกชายของเศรษฐีเมื่อตายไปแล้วก็จึงเป็นชนะกะกรรมเนี่ยชักนำให้ไปปฏิสนธิในอบายภูมิ ก็เรียกว่ากรรมนำไปเกิดในภพภูมินั้นๆด้วยการกระทำของตนก็คือมีการผิดศีลผิดธรรมเป็นเหตุส่งไปในฝ่ายอกุศลนะคะ ส่วนในเรื่องของบุคคลผู้มีศีลมีธรรมการกระทำของบุคคลที่จะส่งผล ให้ไปสู่สุคติภูมิเนี่ยก็มีตัวอย่างเหมือนกันเหมือนกับอุบาสกผู้มีศีลธรรมก็ในสมเด็จพระ โคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ เป็นผู้ทรงเป็นพระบรมครูเจ้าแห่งพวกเราทั้งหลายประทับอยู่ณพระเวฬุวันวนาราม ป่าไผ่ แห่งกรุงราชคฤห์มหานคร การครั้งนั้นก็ยังมีอุบาสกชาวเมืองราชคฤห์ผู้หนึ่งซึ่งเป็นผู้ศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่ง ก็มีความรักใคร่ในพระพุทธศาสนาก็อุตส่าห์ประกอบคุณงามความดีเคารพในพระโอวาทหรือว่าโอวาทานุสาสนีแห่งองค์สมเด็จพระชินสีเจ้าเฝ้ารักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์เป็นนิจการ เมื่อถึงวันอุโบสถศีลนี่ก็ตั้งใจสมาทานเอาองค์อุโบสถแปดประการ กิจวัตรประจำของเขา ในวันอุโบสถก็คือถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระภิกษุทั้งหลายโดยสมควรแก่คุณานุรูป และตนเองนะจึงบริโภคโภชนาหารเมื่อเสร็จแล้วนะจึงจัดแจงแต่งตัวด้วยผ้าขาวบริสุทธิ์ห่มผ้าเฉวียงบ่าข้างหนึ่งแล้วก็จึงเดินออกจากบ้านโดยมีคนในบ้านช่วยถือเอาน้ำอัฐบาล มุ่งหน้าไปสู่พระเวฬุวันมหาวิหาร จัดการถวายน้ำอัฐบาลแก่พระภิกษุสามเณรทั้งหลาย จึงเข้าไปสู่สำนักสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะสดับตรับฟังพระธรรมเทศนาน้ำอัฐบาลก็คือน้ำพนะนะคะ น้ำอันพึง ควรดื่มทั้งหลายเนี่ยก็เรียกว่าน้ำอัฐบาลก็มีหลายชนิดนะคะอุบาสกผู้มีศรัทธาเนี่ยก็ตั้งหน้าประกอบการกุศลอันเป็นเสบียงของตนในปรโลกเช่นนี้เรื่อยมาจนปรากฏชื่อลือชาเป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นอุบาสกผู้มีศีลธรรมอันดีเยี่ยมคนหนึ่งในสมัยนั้นเมื่อเขาเนี่ยอุตสาหะสะสมบุญกุศลอันเป็นทานละไมและก็ศีลละไมแล้ว ด้วยความสุจริตใจเป็นอันมากเช่นนี้แล้ว ขณะถึงคราวที่เขาเนี่ยแตกกายทำลายขันธ์ กุศลต่างๆที่เขาพยายามสั่งสมไว้ก็กลายเป็นชนกกรรมชักนำให้เขาเนี่ยไปอุบัติเกิดเป็นเทพบุตรณดาวดึงส์ ก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง หัตถีกุญชรขาวเผือก หามนทินมิได้ เป็นช้างทิพย์กุญชร ใหญ่โตประกอบไปด้วยเครื่องประดับ อลังการวิจิตรงดงามสุดจะพรรณนาก็ปรากฏขึ้นมาด้วยอานุภาพแห่งบุญของเทพบุตรอดีตอุบาสกผู้มีศีลธรรมนั้น เมื่อเทพบุตรผู้มีบุญญาธิการเนี่ยมีความประสงค์จะไปที่ไหนเช่นจะไปบูชาพระมหาจุฬามณีเจดีย์เจ้าแล้วอันมีอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ก็ดี จะไปเที่ยวเล่นที่สวนขวัญอุทยานทิพย์ก็ดี เทพบุตรนั้นย่อมขึ้นขี่หลังกุญชรทิพย์ออกจากบริเวณทิพย์วิมานแห่งตน ก็แวดล้อมไปด้วยเทพบริวารเป็นอันมากไปสู่สถานที่ตนประสงค์ แต่โดยมากเทพบุตรนั้นมักพอใจพาเทพบริวารของตนไปเที่ยวประพาสเล่นสนุกณนันทวันอุทยาน ซึ่งมีอยู่เบื้องสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นเป็นประจำ ในเพลามัชฌิมยามก็คือเที่ยงคืนราตรีหนึ่ง เทพบุตรสุดโสภาผู้เคยเป็นอุบาสก ก็มีใจระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงประดับองค์ทรงเครื่องด้วยทิพยอาภรณ์รุ่งเรือง งามไปด้วยสร้อยสังวาลตระการไปด้วยวิไลอันงดงามสดใสเนี่ยก็สวมใส่มงกุฎสำเร็จแล้วก็ขึ้นสู่หลังกุญชรทิพย์ ซึ่งเป็นพาหนะออกจากทิพย์วิมานแวดล้อมด้วยเทพบริวาร เหาะเลื่อนลอยลงมาจากดาวดึงส์เทวโลกด้วยความประสงค์ว่า อาตมาเนี่ยจะไปนมัสการเบื้องฝ่าพระบาทแห่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสัพพัญญูพุทธเจ้าให้สมกับดวงใจที่เฝ้าระลึกถึงพระองค์ ครั้นเหาะเลื่อนลอยลงมาถึงพระเวฬุวันวนาราม ในมนุษย์โลกเรานี้แล้วเนี่ยก็ลงจากคชสารเผือกทิพยหนะเข้าไปถวายนมัสการใต้เบื้องฝ่าพระบาทแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ผู้ทรงเป็นพระบรมโลกและก็นั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง ขณะนั้นองค์อรหันต์พระวังคีสะเถระเจ้าซึ่งกำลังนั่งอยู่ในสำนักแห่งสมเด็จพระสัพพัญญู ครั้นแลเห็นเทพบุตรซึ่งรุ่งเรืองไปด้วยอานุภาพมากมายเห็นปานนั้นพระผู้เป็นเจ้ามีความประสงค์ ใกล้จะสนทนาปราศัยด้วยจึงกราบทูล พระกรุณาขอพระพุทธ วโรกาสขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ มีความประสงค์ใกล้จะขอถามซึ่งบุพกรรมแห่งเทพบุตรผู้นี้พระเจ้าข้า สมเด็จพระมหากรุณาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจึงทรงมีพระบรมพุทธานุญาตว่า ดูก่อนวังคีสะ เมื่อเธอเนี่ยประสงค์จะไต่ถามสิ่งไรก็จงไต่ถามตามอัธยาศัยเถิด พระผู้เป็นเจ้าวังคีสะเถระจึงมีเถระวาทีไต่ถามเทพบุตรนั้นว่า ดูก่อนท่านเทพบุตรท่านเนี่ยขึ้นขี่เหนือคออัยราชาติกุญชรตัวใหญ่มหึมามีกายเนี่ยประดับประดาไปด้วยเครื่องทองมีกระพองประดับไปด้วยข่ายแก้วเป็นกุญชรชาติเผือกขาวบริสุทธิ์หาราคีมิได้ แวดล้อมไปด้วยเทพบริวารมาจากเทวโลกด้วยอานุภาพเป็นอันมาก อย่างทิศน้อยใหญ่ทั้งหลายให้โอภาสรุ่งเรืองสว่างไปด้วยรัศมีงดงาม ดุจรัศมีแห่งดาวประกายพลึกทิพยสมบัติแห่งท่านนี้น่าชมน่าชอบใจเป็นอันมาก อาตมาอยากจะรู้ว่าทิพยสมบัติเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นแก่ท่านได้อย่างไร ในชาติก่อนเมื่อยังเป็นมนุษย์นั้นท่านได้ประกอบการกุศลเป็นประการใด จึงได้รุ่งเรืองไปด้วยอานุภาพอันมากมายเห็นปานนี้ เทพบุตรอดีตอุบาสกนี่จึงประนมหัตถ์นมัสการพระวังคีสะเถระเจ้า แล้วก็มีเทพยวาทีวิสัชนาว่าข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ เมื่อโยมเนี่ยเป็นมนุษย์นั้นโยมเป็นอุบาสกสาวกแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้ามีเคหสถานอยู่ณเมืองราชคฤห์นี้เอง นับตั้งแต่โยมเนี่ยได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนาปฏิญาณตนเป็นอุบาสกแล้ว โยมก็งดเว้นจากบาปเหล่านี้คือการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์กาเมมิจฉาจาร เจรจามุสาวาทและก็เสพสุราเมรัย นอกจากนี้เนี่ยโยมยังมีจิตใจเลื่อมใส ได้ถวายข้าวและน้ำให้เป็นทานโดยคารวะ เมื่อถึงวาระอุโบสถศีล โยมก็อุตสาห์สมาทานองค์อุโบสถแปดทุกวันวาระวันนะคะก็คือ สมาทานอุโบสถแปดประการทุกวัน เมื่อโยมเนี่ยแตกกายทำลายขันธ์จากมนุษย์โลกนี้แล้ว จึงได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรณดาวดึงส์แดนสุขาวดี มีทิพยสมบัติดังที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นอยู่นี้แลเจ้าข้า เทพบุตรสุดโสภานะวิสัชนาซึ่งบุพกรรมแห่งตน ให้พระวังคีสะเถระเจ้าเนี่ยฟังดังนี้แล้ว ก็ถวายนมัสการลาสมเด็จพระมหากรุณาสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็กราบนมัสการอำลาพระวังคีสะมหาเถระเจ้า พาเทพบริวารกลับไปยังเทวสถานพิมานแห่งตน ณดาวดึงส์เทวโลก อันนี้ก็เป็นความเป็นไปเป็นมาในเรื่องของการกระทำในครั้งที่สัตว์ทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ ในเรื่องของชนะกกรรมก็คือกรรมที่ ทำหน้าที่ชักนำปฏิสนธิก็คือให้ไปเกิดนั่นเอง โดยเป็นพนักงานตกแต่งให้สัตว์ทั้งหลายได้ไปเกิดในภูมิต่างๆ ถ้าเป็นชนะกกรรมฝ่ายอกุศลเนี่ยก็จะ ทำหน้าที่ชักนำให้สัตว์บุคคลเนี่ยหรือว่าให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยไปปฏิสนธิในทุกขติภูมิ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เห็นได้ว่าสัตว์ทั้งหลายที่จะไปเกิดแต่ละภพภูมินั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในครั้งที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้การกระทำทางกายวาจาและก็ใจนะคะ เป็นเหตุที่จะทำให้เราไปสู่ภพภูมินั้นๆ เมื่อตายแล้วชนะกกรรมก็คือตัวนำเกิดเนี่ย ให้เราไปเกิดในสถานที่นั้นๆ การกระทำกรรมของเราในครั้งที่มีชีวิตอยู่ เราก็ปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าเรามีแต่ความปรารถนาอย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่กระทำความปรารถนาให้บังเกิดเป็นเหตุแล้วผลที่จะตามมาก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้อีกเช่นกัน อย่างญาติโยมนี่ก็กำลังสร้างเหตุก็เรียกว่ากำลังทำกรรมกันอยู่ แต่ว่าเป็นกรรมที่ดีเรียกว่ากุศลกรรม ด้วยการสดับรับฟังพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าผู้ใดที่จะนำหลักธรรมคำสอนมาถ่ายทอดให้เราได้รู้ได้มีความรู้ได้มีความเข้าใจ เราก็อาศัยสิ่งนี้แหละนะคะเป็นหนทางที่จะ นำชีวิตของเราก็เรียกว่าเป็นเจตนากรรม เจตนากรรมที่เราได้กระทำกันทุกวันทุกวันทางใจทางกายทางวาจานี่แหละเป็นเหตุให้เราได้ไปสู่ในภพภูมินั้นๆนี่ก็เห็นกันนะคะว่าชีวิตหนึ่งที่เกิดมาเนี่ยเราจะชักนำ ไปสู่ภพภูมิภายหน้าให้เป็นอย่างไรให้ไปสู่สุคติภูมิหรือว่าจะให้ไปทุกขติภูมิก็เลือกกระทำกันนะคะวันนี้ก็ได้นำ ในเรื่องของ ชนกกรรมมาพูดคุยบรรยายให้กับท่านผู้ฟังรายการได้รับฟังทั้งในเรื่องของการส่งผลให้ไปเกิดในทุกขติภูมิและก็การส่งผลให้ไปเกิดในสุคติภูมิด้วยการกระทำของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้ววันต่อไปก็จะได้ นำหลักธรรมคำสอนมาพูดคุยบรรยายให้กับท่านผู้ฟังรายการได้รับฟังกันต่อ วันนี้รายการธรรมะเพื่อนใจ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังรายการทุกท่านจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในหลักธรรมคำสอน กระทำการงานสิ่งใด ที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยกันทุก